แฮร์รี่พอตเตอร์อาจจะสร้างไม่จบถ้าไม่มีสตันแมนคนนี้ สตันแมนคนเนี่ยชื่อเดวิดโฮมครับ เดวิดโฮมเนี่ยเขาร่วมทีมงาน harry potter มาตั้งแต่ปี 2001 แล้วครับ หรือว่ากันง่ายๆแล้วก็คือตั้งแต่ภาคศิลาอาถรรพ์ครับ โดยตัวเดวิดโฮมเนี่ยเรียกว่าเล่นฉากผาดโผนแทบจะทุกฉากแทนแดเนียลเรดคลิฟที่รับบทเป็น harry potter ตัวเอกของเรื่องเลยก็ว่าได้ครับ แต่ว่าในปี 2009 เนี่ยมันดันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นเลยครับ ในวันวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันที่ตัวละคร harry potter ต้องมาต่อสู้กับงูนากินีที่เป็นสัตว์เลี้ยงของลอร์ดโวลเดอมอร์ครับ ประเด็นเลยก็คือในฉากเนี่ยมันจะมีการระเบิดครับ และเดวิดต้องทำหน้าที่สตันท์แมนแทนแดเนียลเรดคลิฟด้วย โดยตัวเดวิดครับเขาจะใส่ชุดสูทที่มีตัวสายเคเบิลล้อมรอบอยู่รอบตัว และมีที่ทิ้งน้ำหนักอยู่ข้างหลัง ในจังหวะที่มีการระเบิดเนี่ยที่ทิ้งน้ำหนักอะครับเขาจะถูกปล่อยลงไปใส่ที่พื้นแล้วตัวเดวิดเนี่ยจะถูกกระชากขึ้นไปบนฟ้า แต่ปัญหามันก็เกิดขึ้นจนได้ครับหลังจากที่ลูกตุ้มเนี่ยถูกปล่อยลงไปบนพื้นแล้วตัวเดวิดเนี่ยถูกกระชากขึ้นไปบนฟ้าและอัดใส่เข้าไปที่กำแพง ทีมงานรีบวิ่งไปดูอาการของเดวิดแล้วก็ส่งตัวเดวิดไปที่โรงพยาบาลครับผลลัพธ์ก็คือเดวิดนั้นได้กลายเป็นบุคคลที่เป็นอัมพาตครึ่งล่างครับแต่ทีมงาน harry potter นั้นก็คอยส่งกำลังใจให้เดวิดผ่านพ้นช่วงเวลาร้ายๆนี้ไปให้ได้ครับถึงขนาดแดเนียลเรดคลิฟนั้นยกให้เดวิดเป็นหนึ่งในพี่ชายสุดสำคัญที่สุดในชีวิตครับโดยปัจจุบันนั้นเดวิดได้ก่อตั้งบริษัท production ของตัวเองแล้วก็เป็นกระบอกเสียงให้กับวงการสตันท์แมนด้วยครับ